ทำไมต้อง ไบโอซีพลัส เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็กฎหมายทางสาธารณสุขนะครับ ได้มีปรับเปลี่ยนปริมาณไทย อาร์ ดี ไอ นะครับ จาก หกสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ให้เป็นปริมาณสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันสำหรับวิตามินซีนะครับ ดังนั้นนะครับ ตอนนี้ในระดับอาเซียนนะครับ สิบ ประเทศนะครับ ก็ปลดล็อกนะครับในเรื่องของวิตามินซีที่ตอนแรกเนี่ยเป็นยานะครับ ตอนนี้เนี่ยปรับมาเป็นอยู่ในรูปของอาหารเสริม ซึ่งสามารถทำการโปรโมทหรือพูดถึงสรรพคุณได้แล้ว ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ทุกๆคนนะครับ สามารถเข้าถึงอาหารเสริมได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถดูแลตัวเองได้ดีด้วยนะครับ ไบโอซีพลัส ของนิวทริไลท์ของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย citrus bioflavonoid นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเกรปฟรุตนะครับ ส้ม แล้วก็เลมอนนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น acerola cherry นะครับ ก็เป็น phytonutrient นะครับที่มีความสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ acerola cherry นะครับ เป็นวิตามินซีนะครับที่มีความเข้มข้นมากกว่าส้มถึง ห้าสิบ เท่านะครับ แล้วก็ทาง นิวทริไลท์ นะครับได้คัดเลือกความสุกความดิบของตัว acerola cherry อยู่ที่ พี ห้า นะครับ คือมีวิตามินซีสูงที่สุดนะครับ ในส่วนของท้องตลาดทั่วไปที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นแบบออกฤทธิ์สั้นนะครับ แล้วก็ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ก็คือหมดการทำงานนะครับ แล้วก็ดูดเอาไปใช้ที่ร่างกายเพียงแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ย้อนไปถึงกระบวนการคิดค้นวิตามินซีนะครับ ก็ได้รับเครื่องของทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการจำลองร่างกายของมนุษย์นะครับ เป็นสิทธิบัตรนะครับที่ได้รับการยอมรับจาก อย.จากประเทศอเมริกานะครับ ว่าเปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์มากๆเลยครับ ว่ามีการบีบตัวตรงไหน เอนไซม์ตรงไหนทำงานบ้างนะครับ มีกรดมีเบสในส่วนอวัยวะส่วนไหนบ้างนะครับ จึงทำให้เราได้เทคโนโลยีใหม่มากๆนะครับ ซึ่งเป็นแบบปลดปล่อยยาวนาน แปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งสิทธิบัตรตรงนี้นะครับ ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดว่าทำไมเราต้องทาน ไบโอซีพลัส นะครับ จาก นิวทริไลท์ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากดอกเตอร์ฝนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ